ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์สุทัศน์เศรษฐบุญสร้าง และ กัลยาณมิตรสมลักษณ์คลีเมนต์ เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมายังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
สุหิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจรับพรพระกันนะจ๊ะ แล้วเราก็วางใจจดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย นึกถึงบุญทุกบุญที่เราได้ทำทั้งให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา บุญที่เราตั้งใจนั่งสมาธิ บุญที่เราตั้งใจถวายสังฆทานร่วมกัน ให้บุญทั้งหมดรวมกันเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์สถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกาย บุญนี้ดวงธรรมดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งมวล แล้วเราก็ตั้งใจระลึกถึง คุณครูแม่ใหญ่ของเรา ระลึกด้วยใจกตัญญูบูชา ขอให้ท่าน มีแต่ความสุข แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ความสุขเป็นนิรันดร์ พร้อมกันนี้เราก็ระลึกถึงตัวเราเอง พร้อมด้วยหมู่ญาติ ญาติสนิทมิตรสหาย ที่เราได้ ติดต่อ ให้รวมกันไว้ที่ดวงบุญใสบริสุทธิ์นี้พร้อมกับตั้งความปรารถนาให้เขามีแต่ความสุขความเจริญเช่นกัน สำหรับตัวเราก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ โครงงานต่างๆที่เราตั้งใจทำ เราก็มาตั้งไว้ที่ดวงบุญดวงนี้ แล้วความสำเร็จทั้งหลายก็จะบังเกิดขึ้น จดใจนิ่งๆอยู่ที่กลางดวงบุญกันนะจ๊ะ ตั้งใจรับพรพระกัน ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวั
วิวั
ช
จันตุสัมภะโร โค
วินาศ
สตุมาเตภวันวันต
ต
รา
โยสุ
สุขีทีคายุโกภวสัมปิ
ติโย
วิวัจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมา
เต
ภวันวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัมปิ
ติโย
วิวัจันตุสัพพะโร โค
วินาศ
สตุมาเตภวันวันตราย
โย สุ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวัน
ทนาสี
เลสเนจังโอ ทาปจายโน
ชันต
ตารโร ธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง สัพพพุทธานุภาเว นัสัพพ ธัมมา นุภาเว นะสัพพสังฆา
นุภา
เว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
สังฆ
รัตนังเตนังรัตนานัง
อนุภาเว
นะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภา
เว
นะปิตกายตยานุภาเวนะชินสาว
กา
นุภาเว นะสัพเพ เต
โร
คาสัพเพ เต พยาสัพ
เพ
เต ทุนตรายาสัพเพเต
อุปัฏ
ทวาสัพเพเต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมังคลา
วินาสันตุ
ตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวัน
ทโก
ยสวันทโก
พล
วันทโกวันนวันทโก สุขวันทโก
โห
ตุสัพพทาทุกขโรคพยา
เว
ลาโสกาสันตุจุปัตตวา
เน
กาอันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสา
ชยสิน
ทิตานังลาปังโส ทิภาคยังสุขัง
พลัง
สิริอายุจวันโนจะโพ คังวุธิจยสวาสตวัน
สา
จะอายุจะชีวสิทธิ
ภวันตุ
ตุเตภวตุสัพพะ พลังราคันตุสัพพเทวตา
สัม
พพุทธานุภาเวนัสทธา
โส
ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โส ทิภ
ภวันตุเต ภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งหลายทั้งปวง จงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนระโสยถาดุจจันในดิถีที่สิบห้าคือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถาหรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ